มาแล้วอู้ นี่ แอบเห็นแล้ว
นี่ลายอะไรนี่
เดินแอบเดินอ้อม
ลายชิโบชิเบะไปก่อนข้างหลังนี่
เดินอ้อมดูแล้ว
มีสีส้มนะ มีสีส้มนะ
ข้างนี้มีอะไรลายอะไรเอ่ย มา ให้รหัสเลยไหม
น้องแนนพี่ขอรหัสหนึ่งรหัส
ได้
มาอีกแล้ว รู้รหัสเลย เปลี่ยนสีแอดแนน เปลี่ยนรหัสให้หน่อย
จำได้หมดแล้ว
ลูกค้าจำได้ เดี๋ยวขอรหัสแอดแนนก่อนพิมพ์ชื่อเล่นรอเลยลูกค้าขาใครที่ดูแล้วถูกใจอุ๊ยฉันขอดูตัวนี้ก่อนละกัน
คือ F ลูกรีวิวเนี่ยได้โปร2ต่อเลยไง
อู้
โปรราคาลดด้วยโปรส่วนลดกระสอบรีวิวด้วยได้ลดที่นี่ไม่ได้รีวิวไม่ได้ส่งฟรีนะลูกค้าแต่ว่าลูกรีวิวหนูจะลดให้
อู้ คน
300นะคะเป็นยังไงล่ะ
สวยมาก
เป็นยังไงล่ะ
มันเป็นแบบแต่งยีนข้างในอ่ะ
โชว์เลยหนูลูก
แล้วก็เป็นงานของซาร่าแมนด้วย สวยมากอ่ะขอพิมพ์ชื่อเล่นไว้เลยลูกค้าขาพิมพ์ชื่อเล่นไว้ตามด้วยรหัสอะไรดีจ๊ะแนน
รหัส779
779
ค่ะลูกค้าค่ะ7
ชื่อเล่นตามด้วยรหัส779ลูกค้าขาพิมพ์มาเลยทำตามกติกานะจ๊ะพิมพ์มาให้ครบตามที่แจ้งแล้วตัวดีก็มาแล้ว
สวยมาก
โอ้ my god
สวยมาก โคตรเท่เลยอ่ะ
ลูกค้าพิมพ์มารัวเลยมา
มา
นี่
ให้แนนอ่านเลยคนแรก ที่ได้
คนที่ได้คนแรกเลยนะพี่มุ้ยนะคะเฟซบุ๊กชื่ออ่อนละมุนนะคะ
พี่อ่อนละมุนนะคะ
ได้
ยูกระดิ่ง
จ้าพี่อ่อนละมุน
โอ้โหพี่อ่อนละมุนลูกที่สองแล้วปะ
จุกๆเลยอ่ะ2 ลูก
ใช้เน็ตอะไรใช้เน็ตอะไรเน็ตดีจัง
เขา F ได้บ่อยนะ <laughs> ลูกรีวิวเขาเน็ตดีมาก
ไม่ทันนะคะพี่โก้ไม่ทันนะพี่พุทธิพันธ์ไม่ทันจ้าพี่อ่อนละมุนดันหนึ่งเรียบร้อยจ้า
วิขำซ่าไม่ได้
โอเคอันนี้คือแบบคนรู้ step แล้ว F ได้ปุ๊บดันหนึ่งไม่ต้องบอก
ลูกค้าบอกสวยชอบมาก
ใช่ลูกค้าถ้าใครไม่ทันวันนี้นะไม่ต้องเสียใจเลยเพราะว่าราคาที่เราขายส่งตั้งแต่ลูกแรกคือมันถูกเหมือนลูกค้าได้แบบ
พี่ซื้อลูกเดียวก็ได้ราคาโปร 2,500 เหมือนกัน
ใช่ ได้ราคาขนาดนี้แล้วลูกค้าไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วนะตอนนี้สามารถตามไป
สวยมาก
CF ลูกใหม่ได้เลยลูกค้าค่ะ
ใส่แล้วนะ
ว้าอุ้ย
ใส่แล้วนะ
อุ้ยมันเท่อะ
น้องเสือขอซูมใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
เอ้า มันเท่อะ ไอพลอยใส่ให้ดูเซ
เอาอะไรมาไม่ปัง ใส่ไม่ได้
เอาไม่ได้อีก
ฉันโอน
เสือ
แต่ว่ามัน match กับแบบกางเกงที่นางใส่นะแล้วนางคุมเมื่อกี้
สวยมาก
มัน match กันมาก
งานหัวออกดี 2,500 ค่ะนะคะราคาโปรนี้นะคะลูกค้าค่ะต้องบอกว่าแค่100 ลูกนะแค่100 ลูกนะลูกค้าค่ะถ้าหมดล็อตนี้แล้วล็อตใหม่ไม่ได้ต่อโปร 2,500 นะคะล็อตใหม่คือราคา
ค่ะ
2,900 บาทแต่เอาจริงๆ 2,900 ก็ยังไม่แพง
ใช่
1,900 ใครยังแบบว่ายังไม่พร้อมสต็อกตอนนี้ไม่เป็นไรคุณพี่วันนี้ดูรีวิวไปก่อนดูรีวิวเอาไว้จดรหัสเอาไว้หนาวแล้วเนี่ยหาของขายก็ตามกันมานะคะตามกันมาสั่งรหัสนี้ได้ของเข้าใหม่ทุกเดือนแต่โปรโมชั่นน่ะแล้วแต่เดือน
ใช
<laughs> โปรโมชั่นแล้วแต่เดือนอ่ะ
่
ASICS ค่ะ
อ้าว ASICS สวยมาก
บางตัวมันเลอะมันเทอะก็ไปซักเอานะลูกค้านะซักเอา
ซักได้ลูกค้า
ซักได้เสียดายแบรนด์
สบู่ถูๆๆแล้วก็
นะคะ
บอกว่าวันนี้
อะไรน่ะ
112ไหมคะ
อะไรวะ FJ 112วันนี้ไม่ได้ list มาคุณพี่วันนี้ไม่ได้ list มาขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเพิ่งเปิดไปน้องเพิ่งเปิดไป
เพิ่งเปิดไปเอง
FJ 112มีลูกรีวิวว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่
มีลูกรีวิวว่างอยู่เอาขายแล้วลูกรีวิวขายแล้วโอ้ขออภัยลูกค้า
รีวิวยังว่าง ขายแล้ว แรงมากไปแล้วหรอ
ขออภัย เดี๋ยวเปิดให้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราทำคลิปไปยังไม่ได้ไลฟ์เนาะเพราะว่า
วันนี้อาจจะยังไม่ได้เปิด เพิ่งขอเจ้านายเปิดทำคลิปไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะอันนี้ของ
โอ้
แบรนด์ไหม อ่ะของแบรนด์เอิร์ธค่ะ มา
ตัวนี้แจ้งรายละเอียดสินค้ากันอีกสักรอบนึงนะลูกค้า KWE 1212A นะคะงานยกกระสอบ100กิโลเสื้อกันหนาวจากญี่ปุ่นเป็นสไตล์แจ็คเก็ตหลายแบบหลายเนื้อผ้าเลยเนี่ยลูกค้าลองดูก็ได้มีทั้งบุนวมบุขนบุ
อู้ อู้
fur นะคะ
แล้วก็
เนื้อผ้าก็มีตั้งแต่ cotton ปาก้า
มาแล้ว
ผ้าลมนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยผ้าลูกฟูกบุ
ของลีค่ะ
ขน นะคะแจ็คเก็ตตัวสั้นโค้ทตัวยาว big logo อะไรมีให้ลุ้นทุกอย่างเลยลูกค้าในราคาโปรโมชั่นเดือนนี้คือ 2,500 บาท วันนี้เปิด 12125 ลูกแล้วลูกค้าใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นแต่ว่ายังไม่ได้ F แล้วน่าจะแบบว่า อยากได้อ่ะอยากได้ก็คือตามไปเลยคุณพี่ทัก inbox ไปได้เลยค่ะ100กระสอบจุกๆโปรโมชั่นโควต้าเยอะมากแต่ว่าถ้าตัดกัน10 ลูก20ลูกก็หมดเหมือนกันนะเนี่ยใครชอบสไตล์แจ็คเก็ตทหารแบบเนี้ยลูกค้าทรงแบบนี้สีแบบนี้ออกเยอะนะจะเป็นรหัส
ค่ะ โอ้โห
W31
ค่ะ
ป้ายเดียวกันเลยป้าย KWE ลูกค้า
ไปจัดได้อุ้ยสวย
เนี่ยเลยป้ายข้างหลัง ลายจุดลายจุดข้างหลัง งานจากญี่ปุ่นทั้งนั้น
อ่ะ สวยๆอย่างนั้นอะ
นี่ค่ะพูม่า
อุ้ย พูม่ามาเหรอ
รถ
ของเราก็ตัวยาวนะ
รถ พูม่า
อ่ะ
เอาเจออะไรอีกมา
ขอไปด้วยของไนกี้ตัวยาวเลย โอ้โหโอ้โหเรียกได้ว่าปวดแขน <laughs> โชว์ทีเรียกได้ว่าปวดแขน สูงแบบโอปป้า
นี่
ใช่
สวยมาก
โอ้โหโคตรเท่เลย
เขาเป็นงาน waterproof ด้วยใส่กันฝน
โอ้โห โอ้โหทรงโคตรสวยเลยว่ะ
สวยแล้วใช่ปะ นี่ค่ะ
ว้าว
โคตรสวย
ใส่แล้วเหล่ท่อ
หล่อเท่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บอกแล้วว่า คุณพี่ กรี๊ดไหม
กรีดหรือเปล่าหรือว่าชิน ชินแล้วพี่เขาบอกเขา F
ชินแล้วเขาเปิดกันบ่อยรหัส่นี้
ใช เขา F แล้วเขาเจออย่างนี้บ่อย
นะคะ เปิดงานญี่ปุ่นที่ไหนไม่ปังคุณพี่เปิดกับหนูถูกและดีและคุ้มและค่าที่สุด นะคะ
หน้าวัยรุ่นป้ายริ้วด้วยไหมคะวันนี้
อะไรนะค่ะ
J3T
J3T เราโปรอยู่ปะรู้สึกว่าหมดเขตโปรไปแล้วนะ
เหมือนจะหมด
ใช่ J3T ราคาตอนแรกอะโปร 1,900 คุ้มมากตอนนี้ราคาปรับขึ้นนะ
ใช่
3,500 บาทลูกค้า
ตอน 1,900ไปอยู่ที่ไหนมา
ไม่ได้เปิดวันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอรีวิวกันมาแล้วเดี๋ยวน้องจัดรีวิวให้
ใช่ อู้
เดี๋ยวจัดรีวิวให้คุณพี่โอ้โหเฟอร์อลังมาก
โอ้โห
อลังนีไอ้เค้กบอกหนูไม่มีแรงดึง
ฮัชชาชาชา ฮัชชาชาชาบอกเลย โคตรเท่
นี่ค่ะ สิบหน้ากระดุมหน้ามาทุกทรงทุกแบบ
มาหมด อู้ บิ๊กโลโก้
อะไรอีก
มา
เว้ยนี่ใหม่มาก
ด้านหน้าอ่ะตามด้วยด้านหลังหน่อย แก๊ปอ่ะโอ้โห
ใครอยากได้ 10-20 ลูก
บิ๊กโลโก้มาเลย
ลูกค้าไปอีสานไปเหนือก็ได้นะเขาจะชิงหนาวก่อนเราอยู่แล้วโซนนี้ก็คือ
ค่ะ
20-30 ลูกเนี่ยลูกค้ามีบริการรถเหมานะรถเหมาของเอกชนน่ะนะคะที่เขาวิ่งตรงไปบ้านลูกค้าเลยยิงตรงไปเลย
ใช
นะคะก็
่
สอบถามค่ารถกันได้มาสอบถามค่ารถกันก่อนได้ว่าค่ารถประมาณเท่าไหร่แต่ปกติแล้วพวกรถเหมาเนี่ยค่ารถเฉลี่ยเขาจะอยู่ประมาณ ลูกตกลูกละ300กว่าบาทเนาะถ้าซื้อเยอะๆอ่ะลูกค้า
ใช่
30-40 ลูกตก
อ่ะ
ค่าส่งลูกก็300กว่าบาท
เปิดฮูดไหมคะแอดพลอย
วันนี้ไม่ได้เปิดฮูดเลยอยากดูฮูดตัวไหนฮูดญี่ปุ่นฮูด มันจะเหลือแต่ฮูดญี่ปุ่นแล้วสิตอนนี้ใช่ไหมฮูดของเกาหลีหมดลูกค้า ของเกาหลีหมดของเกาหลีหมด
อ้าวอันนี้เป็นงานของ DKNY มาจ้า
เย้
อุ้ย
สอรี
มีการทิม่ตาลเกิดขึ้น
เนี่ยลูกค้างานแต่ง fur บุขนบุนวมไปลุ้นนะนะคะทำราคาได้ทำเลยตัวไหนหนามากหนาวมากยังไม่ขายเก็บไว้ทำราคาปลายปีเลยตัวไหนบางตัวไหนสวยตัวไหนไปต่อได้เลยเอาเลยขายเลยของ
อู้ สวยอ่ะ อู้ ใช่
Uniqlo ป่ะน่ะ
ใช่แล้วฉันคือแบบ
เอาล่ะ
อ่ะแม่พลอย
1212เอาล่ะ1212ลูกค้ายกกระสอบ100กิโลลูกค้าขา100กิโล ราคาโปรโมชั่นนี่ดูสิใหม่มาก น้องเค้กพี่ฝากหน่อย เหลือ 2,500 เหลือ 2,500 นะลูกค้านะ ค่าส่งไปจ่ายแยกกันตอนรับของ
กระดิ่งอ่ะ
ได้เลยค่าส่งไปจ่ายแยกกันตอนรับของนะคะใครใช้ด่วนใช้อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะติดวันหยุดวันที่เท่าไหร่อีกอาทิตย์หน้าวันแม่นะ
ค่ะ
หยุดยาวเลยนะลูกค้าขนส่งอ่ะ12 10 11 11 12 ใช่
12 13 14
ถ้าจะสั่งได้เลย
ใช่
ตอนเนี้ยช่วงวันสองวันเนี้ยถ้าอยากได้ของกะทันก่อนปลายอาทิตย์นี้ลูกค้าต้องสั่งแล้ว
ค่ะ
ต้องสั่งเลยนะ
ตุนก่อนเลย
ใช่เพราะปกติแล้วอ่ะขนส่งเขาจะใช้เวลาส่งอ่ะ3 วัน4 วัน 5 วันเฟิร์สดาวค่ะ ไม่ต้องไปไหนเรายังไม่เลิก อยู่นี่แหละเจอแต่แบน
นี่ first down
ต้องสั่งแล้วลูกค้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันหยุดยาวถ้าสั่งวันที่10วันที่11อ่ะก็คือหนูบอกเลยว่าของมันจะไปกองอยู่ที่ขนส่งเพราะว่าขนส่งปลายทางเขาจะหยุดยาวตั้งแต่12 13แล้วก็14นะคะมันจะไปติดอยู่ที่เขาเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะสั่งพี่ออเดอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ สวย
ออเดอร์ล่วงหน้าได้เลยหรือว่ารีบมาจริงๆอุ้ยตัวนี้ของ Uniqlo ปะ ป้ายเหมือนมากให้ตายเถอะ
ป้ายขาย
H&M
โอ้โห
ออกไม่หยุด
เอาติด กระดิ่งค้างไปแล้ว
กระดิ่งคือพังไปแล้ว
ตีแบบปัง
แต่ทางนี้ก็คือยังไม่หยุด
พี่อ่อนละมุนคือ
คือดี
ยิ้มชุ่ม
สามารถโอนยอดสั่งซื้อแล้วก็ให้จัดส่งได้เลยนะลูกค้านะพรุ่งนี้มีรอบส่งนิ่มซี่เสงออเดอร์ได้เลยลูกค้าเหนือ8จังหวัดนะคะโอนยอดไม่เกิน3 ทุ่มได้รอบส่งวันพรุ่งนี้ทุกคนเลยนะคะฝากไว้ด้วย1208ราคาโปร 3,900 1212ราคาโปร 2,500 ชอบแบบไหนสไตล์ไหน ทักไปสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวรอแอดมินตอบกลับกันสักครู่ช่วงบ่ายจะไลฟ์สดอะไรรอติดตามด้วยนะจ๊ะงานโปรเหมือนเดิมแน่นอนสวยๆ
จ้ะ มารอเลย
เยอะเลย นะคะฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้วหนี
บ๊ายบาย